ใช่ ไอ้นี่แล้วคือจอมหยุดเด้นี่ แล้วคือจอมเลียผ่านดักไอ้ขอยัดจังไรนะครับเนาะขอยัดหยาบคายอ่าสวัสดีสวีดัสครับเนาะโอ้ยสวัสดีตอนคันแรงโอ้บางเนี่ยครับโอ้คือเจ็บแต่ผู้สาวหน่อยบักจกสับขาโอ้น้ำตาจะไหลหลังวันนี้ผู้บ่าวจะมาขุดไส้เดือนครับไม่ติดรู้ไม่ติดรวยติดหิวไม่ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกแก้ว นี่แหละครับแต่งตัวรอคนขี้เกียจกันนะครับนะประเภทไส้เดือนหายากยิ่งกว่าหาเมียอีกกับบ้าเชียบเออโอ้แมน โอเคครับนะแต่งตัวรอคนขี้เกียจให้ผู้สาวเหี่ยวแตกเหี่ยวแตนกันนะ ผู้ใดปิดไฟปะโอ้มันไม่เห็นหงครับผมอ่านี่ครับคุณต้องดูคุณต้องดูถ้าคุณไม่ดูผมวันนี้คุณจะเสียใจไปอีกหลายวัน ทำไมเหรอเออเน็ตผมเบิดครับโอ้น้ำตาจะไหลหลั่งอ่ะโอเคนะครับเนาะฝากแม่มันแม่ไม้และแม่ลูกอ่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะถ้าแม่มันกดไลค์แม่ลูกอ่อนกดแชร์ผมจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียว ไม่ได้ปิดไฟป่ะ โอเคนะครับนะยิงแกมหยอกสวัสดีตอนคันแรงครับผมเนาะ วันนี้ก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับแต่งตัวละลองออกหาใส่เบ็ดกันนะแต่ว่าอายแพ้เขาตั้งที่อายนัดเจ้าไปใส่เบ็ดครับโอ้ยน้ำตาจะไหลหลัง โอ้ เป็นสาวน้อยหายากเอานี่หนึ่งเมล็ดไส้เดือนตัวนี้ผ่านการไดเอทมาที่เรียบร้อยนี่จากที่ที่เวทีลุมพินีน่าจะสิบสามปอนด์โดยประมาณอ่าเป็นสาวน้อย อืม เอาเราจะไปเราจะไปปักเบ็ดนะครับเนาะ ก็ยังว่าก็ยังว่าอายแพ้เขาตั้งแต่มืออานัดเอาตั้งแต่อายนัดเจ้าไปใส่เบ็ดแหละครับเนาะผ่านเขาผ่านเขา อ่ะโอเคนะครับพอแค่นี้ก่อน อ่า เมื่อยก็โอ้เหตุการณ์เบิดมือมันเป็นโอ้ยตากแดดตากแดดโอ้เป็นตากแดดตากลมครับเนาะพันดากดูดนมของเจ้า อ่า โอเคนะครับเราจะพอก่อนเนาะ ขออนุญาตไปใส่เบ็ดครับเนาะใส่เบ็ดพนะเกิดปักเบ็ดนะภาษากลางเนาะ อ่าโอเคนะครับเนาะ โอ้ พวกผมสิว่าผมสิเลี้ยงสิกี่เดือนบางเรื่องเลี้ยงไส้เดือนดีบ่ครับมันคือหายากจังเนาะ แต่ว่าก็ได้อยู่ได้ครับเนาะ อ่าโอเคครับเนาะพอประมาณผู้บ่าวขุดไส้เดือนครับนะ บ้า อ่าโอเคครับเนาะ แต่ว่าผมเจ็บขาพวกเนี้ย สับขาผมก็ขนาดผมซักหนังเหนียวได้คำนี่ ได้ซ้ำนี่ละ พวกเนี้ยบักจกเขียนครับ บาดแผลผมไม่กลัวหรอกครับผมไม่กลัวบาดแผลนะครับแต่ผมกลัวเป็นบาดทะยักครับพวกนี้บักจกอะไร อ่าโอเคนะครับเนาะเราจะลุยนะครับเนาะยังไงอย่าลืมนะครับฝากแม่ห้างแม่ใหม่และแม่มันและแม่ลูกอ่อนไปซื้อแนวมาแกะโอ้ย <laughs> กดไลค์กดแชร์ครับผม